สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวกันอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาทางเทศบาลนครนนทบุรีมีกิจกรรมมากมายดังนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการ ลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อหาแนวทางร่วมกัน ในการยกระดับถนน บริเวณซอยกรุงเทพนนท์ สอง สี่ เก้า และซอยสิริชัย อีกทั้งลงพื้นที่ตรวจสอบหาแนวทางในการสร้างสะพานข้ามคลองสวย บริเวณซอยประชาชื่นนนทบุรี สอง ห้า เก้า นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยนายวรุษปัญญารชุน สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมณฑลยูนนาน สาธารณรัฐประชาชนจีน นำโดยมิสเตอร์หลี่เหลียง ในโอกาสมาศึกษาและแลกเปลี่ยนในการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดนนทบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ณ ห้องประชุมหนึ่งชั้นสอง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ และพัฒนางานสาธารณสุขมูลฐานในชุมชน เขตรับผิดชอบเทศบาลนครนนทบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาคีเครือข่ายด้านสุขภาพ เพื่อพัฒนาทักษะเครือข่ายสุขภาพภาคประชาชน ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และสามารถให้การดูแลแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพอนามัย แก่ประชาชนในชุมชนได้อย่างถูกต้อง มีประสิทธิภาพ ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย เครือข่ายสุขภาพภาคประชาชนจากชุมชนต่างๆ ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี จำนวน หนึ่งพันสองร้อย คน โดยแบ่งการอบรมเป็น สอง รุ่น รุ่นละ หกร้อย คน โดยมีนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สิงหาคม ณ ห้องประชุมใหญ่ชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดประชุมชี้แจงรายละเอียดโครงการจ้างเหมา บุคคลภายนอกรักษาความสะอาด และพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ให้แก่ผู้รับจ้างและประชาชนที่สนใจ โดยมีนายวุฒิชัยมาศรีสมาชิกสภาเทศบาล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมชี้แจงและตอบข้อซักถาม เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานแขวงท่าทราย เทศบาลนครนนทบุรี โรงเรียนนครนนท์วิทยาสี่วัดบางแพรกเหนือ จัดงานวันสถาปนาโรงเรียนครบรอบ ห้าสิบ ปี โดยมีพิธีถวายฉัตรประดิษฐาน พระศรีวุฒิมงคลนครนนท์วิทยาสี่ หลวงพ่อเหนือชัย พระพุทธรูปประจำโรงเรียน และสัปทนรูปเหมือนพระครูนนทวุฒาจารย์ หลวงปู่ช่วง จันทโชโต อดีตเจ้าอาวาสวัดบางแพรกใต้ โดยได้รับความเมตตาจากพระครูศรีนนทวัฒน์เจ้าอาวาสวัดบางแพรกใต้ และพระมหาอุทิศกวิวังโส เจ้าอาวาสวัดบางแพรกเหนือ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลและหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ณ โรงเรียนนครนนท์วิทยา สี่ วัดบางแพรกเหนือ วันที่ หนึ่ง กันยายน นางสาวอโรชานันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี นาวาเอกสุธีมาเกิด รองเลขาธิการสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย นายชาญยุทธเสวตสุวรรณ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงเทพมหานคร นายมานพแย้มอุทัย ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพร่วมกันแถลงข่าวโครงการการแข่งเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะผู้บริหารที่ปรึกษา สมาชิกสภาเทศบาล ประชาชนร่วมพิธี ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี เทศบาลนครนนทบุรี ร่วมกับสมาคมเรือพายแห่งประเทศไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานกรุงเทพมหานคร จัดโครงการการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในประเภท ห้าสิบห้า ฝีพาย และ สามสิบ ฝีพาย กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ในปีนี้เทศบาลนครนนทบุรี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานถ้วยรางวัล จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่การแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้เข้าแข่งขัน ตลอดจนคณะกรรมการการแข่งขัน และประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมรณรงค์คัดแยกขยะอันตราย และเผยแพร่โครงการปุ๋ยชีวภาพ ตามแนวโครงการพระราชดำริ ณ ที่ทำการชุมชนหลังโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โดยมีประชาชนนำขยะอันตราย และขยะอิเล็กทรอนิกส์มาร่วมกิจกรรม การจับฉลากแลกของจำนวนมาก และการดำเนินการกำจัดวัชพืชและการเก็บขยะในคลองบางกระสอ บริเวณด้านข้างโรงแรมริชมอนด์ และบริเวณคลองบางแพรก สำนักช่างดำเนินการเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่ชำรุดเสียหาย และดำเนินการแก้ไขซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างในพื้นที่ต่างๆ ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจร กองสวัสดิการสังคมได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามอำนาจหน้าที่กรณีข้อร้องเรียนร้องทุกข์เรื่องคนเร่ร่อนก่อเหตุทำร้ายร่างกายและชิงทรัพย์บริเวณป้ายรถเมล์เลียบถนนประชาชื่นนนทบุรีตำบลบางเขนทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการตักเตือนตามอำนาจหน้าที่พรบรักษาความสะอาดพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สามสิบเจ็ด และส่งกลับไปณตามที่อยู่ภูมิลำเนาภายในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่อีกครั้งเพื่อติดตามผล และทั้งหมดนี้นะคะคือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.